กระดูกทับเส้นผ่าตัดมาแล้ว เป็นมาตั้งสิบปีแต่ยังปวดอยู่ทำไงดีครับคุณหมอสั่งยาคุณหมอได้ไหมคะอ่ะคลิปนี้ครับก่อนอื่นต้องให้กำลังใจคุณ บี เค เค กันเลยนะครับเข้าใจเลยนะครับในคนในหลายคนนะครับที่คิดว่าการผ่าตัดคือคำตอบสุดท้ายครับแต่บางครั้งครับไม่ได้บอกการผ่าตัดไม่ดีนะแต่ผ่าตัดแล้วอาจจะแบบมีผลข้างเคียงในนะคนนี้เป็นมาสิบปีแล้วยังไม่หายปวดเลยไม่เป็นไรครับคลิปนี้หมอซันให้กำลังใจครับหลายๆเคสที่ไปเป็นคนไข้กับหมอซันครับที่มารักษาด้วยการผ่าตัดแล้วไม่หายก็มาให้ความสนใจอยากให้อาการหลายๆคนก็ดีขึ้นขนาดจะไม่ได้มาฝังเข็มแล้วกันแต่ว่าวิธีการกินยามันต้องกินยาให้มันครบให้มันถูกให้มันถึงนะครับแล้วก็ให้ครบมีพาราพารามีคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่แล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทที่สำคัญมากๆครับหมออยากจะอยากเตือนในเคสที่ผ่าตัดมาแล้วฮะคุณต้องกินยาให้มันถึงครับเพราะเคสนี้เวลาที่ผ่าตัดคุณภาพนะมันจะมีพวกผังพงผังผืดที่อยู่มันเหมือนคุณเวลามีดบาดเนอะเหมือนเวลามีดบาดแล้วก็จะมีผังผืดมันจะแบบผังผืดเกาะอยู่พอผังผืดก็ยาออกอาจจะไม่ได้เหมือนชัดเจนเหมือนกันหมอซันหมอฝังเข็มอะที่บอกว่าบางทีมันก็ไม่ได้แบบปักแล้วมันจะว้าวเลยมันต้องใช้เวลาแต่ยามัน